สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออนอนงหอมหวาน วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเข้าเต้าให้นม ท่าที่ใช้หลักๆจะมีอยู่ 3 ท่า เชิญรับชมได้เลยค่ะ ท่าที่ 1 นะคะ ท่านอนขวางตักแบบประยุกต์นะคะ ให้ทารกนะคะ นอนบนตักคุณแม่ เป็นท่านอนขวางนะคะ จับทารกนะคะ ตะแคงลำตัวเข้าหาคุณแม่นะคะ ให้หน้าท้องของน้องนะคะ ชนกับของคุณแม่นะคะ ส่วนมือใช้มือด้านที่อยู่ตรงข้ามกับเต้าคุณแม่นะคะ ล็อกท้ายทอย มือคุณแม่อีกข้างหนึ่งนะคะ จับแขนน้องนะคะที่อยู่ใต้ ลำตัวนะคะ จับให้อยู่ใต้ราวนมของคุณแม่นะคะ ส่วนข้อพับของแขนของคุณแม่นะคะ หนีบก้นน้องไว้นะคะ เล็งให้ปากกับหัวนมของคุณแม่ตรงกันนะคะ ให้น้องอ้าปากกว้างๆนะคะ ให้น้องเข้าเต้าได้เลยค่ะ ท่าที่ 2 จะเป็นท่าฟุตบอลหรือท่ารักบี้นะคะ ให้น้องนะคะ ตะแคงเข้าหาลำตัวคุณแม่นะคะ ถอยก้นไปด้านหลังนะคะ จับแขนน้องที่อยู่ข้างลำตัวด้านล่างนะคะ ให้เกาะใต้เต้าคุณแม่ค่ะ ส่วนข้อพับของคุณแม่ข้อพับแขนหนีบก้นน้องไว้นะคะ ใช้มือด้านตรงด้านเดียวกับเต้านะคะ ล็อกท้ายทอย เล็งปากกับหัวนมให้ตรงกันนะคะ เมื่อน้องอ้าปากกว้างแล้ว งับเข้าได้เลยค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ ท่านอน จับน้องนะคะ นอนตะแคงข้างหาลำตัวคุณแม่นะคะ ให้หน้าท้องกับหน้าท้องของคุณแม่ชนกันนะคะ เล็งปากกับหัวนมให้ตรงกันนะคะ มือคุณแม่ล็อกที่ท้ายทอยของน้องนะคะ เมื่อน้องอ้าปาก ให้งับได้เลยค่ะ คุณแม่ก็จะล็อกท้ายทอยน้องไว้นะคะ ค่ะจุดสำคัญของการเข้าเต้าให้นมนะคะ จะต้องให้น้องนะคะ หรือทารกนะคะ งับให้ถึงลานนมนะคะ พอน้องอ้าปากกว้าง คุณแม่จะต้องจับน้องเข้าเต้าอย่างรวดเร็ว เพราะว่าน้องจะอ้าปากแค่เพียงเวลาสั้นๆนะคะ ถ้าน้องอ้าปากกว้างแล้ว คุณแม่จะต้องรีบจับน้องเข้า งับให้ถึงลานนมนะคะ ส่วนคางของน้องนะคะ จะต้องชิดกับเต้าคุณแม่ ปลายจมูกน้องจะต้องเชิดขึ้นนะคะ การเข้าเต้าให้นมที่ถูกวิธีก็จะช่วยให้น้องนะคะ เวลาดูดนมคุณแม่จะได้น้ำนมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ลดการเจ็บของเต้านมน้อยลง แล้วก็ลดการแตกของหัวนมด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ